สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้เราจะเรียนในวิชาศิลปะ ในสาระนาฏศิลป์นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะ สอนในหัวข้อเรื่อง นาฏยศัพท์เบื้องต้นนะคะเรามารู้ความหมายก่อนค่ะว่านาฏยศัพท์เบื้องต้นนั้นมีความหมายว่ายังไงนะคะนาฏยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้ในการ ฝึกฝนในการ ฟ้อนรำนะคะถ้าเราอยากที่จะรำให้สวยงามเราก็ต้องให้รู้จักนาฏยศัพท์เบื้องต้นก่อนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะแล้วก็ให้พวกเราฝึกปฏิบัตินะคะในเรื่องของ การจีบนะคะนักเรียนเบื้องต้นเลยมีการจีบนะคะ มีการจีบและการตั้งวงนะคะจีบนะคะจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะแบบแรกก็คือจีบหงายนะคะอ่านักเรียนยกมือขึ้นเลยค่ะ จีบหงายนะคะ เราจะ ใช้หัวแม่มือนะคะนักเรียนจรดกับ ข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือกรีดออกไปนะคะเกร็งข้อมือเล็กน้อยนะคะทอดแขนออกไปด้านข้าง อันนี้คือจีบหงายนะคะนักเรียน ดูนะคะแล้วเรียนฝึกปฏิบัติตามนะคะค่ะ ต่อไปนะคะจีบเหมือนกันจีบคว่ำนะคะนักเรียนก็ยกมือขึ้นมาเหมือนกันนะคะจีบคว่ำ แล้วเรียนก็หักข้อมือลงอย่างนี้นะคะ กรีดนิ้วออกไปหักข้อมือลงนะคะเรียกว่าจีบคว่ำนะคะนักเรียนอ่าเดี๋ยวเราฝึกปฏิบัติดูนะคะตามคุณครูนะคะ ค่ะ อ่า ได้นะคะต่อไปจะเป็นการตั้งวงนะคะนักเรียนตั้งวงก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน มีตั้งวงบนวงกลางแล้วก็วงล่าง อ่าวงบนทำยังไงดูนะคะ เรียนก็ยกมือขึ้นนะคะ นิ้วสี่นิ้วเรียงชิดติดกันนะคะนิ้วหัวแม่มือเรา หักลงนิดเล็กน้อยนะคะ ให้นิ้วชิดกันเลยนะคะเกร็งข้อมือหักข้อมือ ระดับนะคะวงบนจะอยู่ระดับหางคิ้วของนักเรียน นะคะหรือว่านักเรียนใช้สายตานะคะประมาณเล็งดูนะคะ ระดับหางคิ้วนะคะอันนี้เรียกว่าวงบนอันนี้ลองทำดูค่ะ ยกมือขึ้นนะคะลองปฏิบัตินะคะค่ะ ต่อไปนะคะ วงบนแล้ววงกลาง วงกลางมือก็เหมือนกันค่ะยกมือขึ้นค่ะ วงกลาง วงกลางนี้จะอยู่ระดับ ไหล่ของนักเรียนนะคะ ปลายนิ้วของนักเรียนนะคะทอดแขนออกไปนะคะดูคุณครูนะคะระดับไหล่นะคะนิ้วเรียงชิดติดกันนะคะ อ่าลองปฏิบัติดูนะคะ จ้ะต่อไปนะคะ วงล่าง วงล่างมือเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ไหนวงล่าง ระดับเอวของนักเรียน นะคะระดับเอวระดับเอวของนักเรียนสะดือประมาณนี้นะคะนิ้วเหมือนกันค่ะเรียงชิดติดกันนะคะหักข้อมือขึ้นนะคะหักข้อมือ นะคะแบบนี้นะคะนักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะ อ่า อ่านะคะ ค่ะทบทวนนะคะนาฏยศัพท์เบื้องต้น ที่ถือว่าเป็นพื้นฐานในการเรียนนาฏศิลป์นะคะ อันแรกนะคะจีบหงายเรียนลองทำดูนะคะ จีบหงายปฏิบัติตามคุณครูค่ะ ทบทวนนะคะจีบหงายจีบคว่ำ เห็นไหมคะ อ่า จีบคว่ำต่อไปนะคะตั้งวง ก็มีวงบนนะคะวงบน ระดับหางคิ้วของเรานะคะวงบน นะคะ วงกลางค่ะเลื่อนลงมา ระดับไหล่ของเรา นะคะ วงกลาง วงล่างเลื่อนลงมาอีก อยู่ระดับเอว นะคะอ่าระดับเอวของเราหักข้อมือ เกร็งข้อมือเล็กน้อยอ่า เป็นไงบ้างคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ให้ความสนใจในวิชาเรียนนาฏศิลป์นะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับนักเรียนที่ให้ความสนใจนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ